สวัสดีครับ นี่ครับ ฟอร์ด 6600 100 แรงม้า อาจจะมี 105 110 นะครับ ไม่มีโบครับ แรงม้าเหลือๆ ที่นี่หนองม่วงลพบุรีนะครับ ยางอัดน้ำครับ เดี๋ยวว่าจะใส่เวทเพิ่มอีกสัก คู่หนึ่ง ยังมีฟรีครับ เครื่อง 7810 ครับ เครื่องเก่าพังครับ ยกชนเลย เสียง ยังไม่พังดีแต่มันดัง ตัวนี้ไดชาร์จจะอยู่ข้างบนนะครับ คางหมูจะชนกันได้เลยครับ เครื่องตัวนี้ ถ้าเป็นเครื่อง 8210 จะต้องมีอะแดปเตอร์ เพื่อที่จะ รูสลักมันไม่ได้กันครับ กับคางหมู 6600ต้องต่อทั้งหมดครับ ยาวขึ้นกว่าเดิมประมาณ 25-26 เซนครับ เฉพาะตัวเครื่อง แต่เราต้องกระเถิบฝากระโปรงไปข้างหน้าด้วย หัวฝากระโปรง ไม่งั้นติด ใบพัดครับ เพราะว่าใบพัดตัวนี้มัน ต้องใช้ตัว ต่อ ถ้าไม่งั้นใบพัดมันจะติด มูเล่ตัวนี้ครับ ก็ งานแปลงครับ สายยาวขึ้น ขอจบคลิปเท่านี้ครับ